ทีนี้ก็มาดูรายละเอียดนะครับว่าแต่ละท่านจะได้รับกันกี่เบี้ยกี่บาทนะครับแล้วก็ได้รับกันวันไหนสวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดือนเมษายนนี้นะครับสำหรับเงินของท่านทั้งสามกลุ่มนะครับก็คือเด็กผู้สูงอายุแล้วก็ท่านผู้พิการนะครับของเดือนนี้เงินเข้าแล้วในวันนี้นะครับเรียกว่าเดือนนี้มาเร็วที่สุดในรอบปีนะครับแล้วสำหรับบางท่านนะครับเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายที่จะได้รับหลายเด้งนะครับจะได้กันวันไหนได้กี่บาทได้อย่างไรนะครับก็ไปรับชมรายละเอียดกันได้เลยนะครับนี่นะครับปฏิทินการจ่ายเงินเดือนงบปีหกห้ากลุ่มเปราะบางเด็กผู้พิการผู้สูงอายุสำหรับกลุ่มเด็กที่จะได้รับสิทธิ์นะครับก็คือผู้ที่มีอายุ ศูนย์ถึงหก ปีสิทธิ์นี้นะครับจะเรียกว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจะได้รับต่อเดือนนะครับก็คือหกร้อยบาทกลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มผู้พิการนะครับจะได้รับสิทธิ์ที่เขาเรียกว่าเบี้ยความพิการซึ่งโดยหลักการแล้วก็คือจะได้รับแปดร้อยบาทต่อเดือนนะครับแต่กรณีนี้มีข้อยกเว้นก็คือจะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนสำหรับสองกลุ่มนี้นะครับก็คือท่านผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับกับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสองกลุ่มนี้ก็จะได้เติมเงินขึ้นมาให้ครบเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับได้รับสิทธิ์หรือเบี้ยนี้นะครับเขาเรียกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะได้รับหกร้อยบาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี แปดร้อยบาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีแล้วก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่อายุมากกว่า เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับเดือนนี้เลยก็ตรงกับวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับทีนี้ก็มาดูรายละเอียดนะครับว่าแต่ละท่านจะได้รับกันกี่เบี้ยกี่บาทนะครับแล้วก็ได้รับกันวันไหนนี่นะครับตารางของผมนะครับตารางเงินเข้าเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุผู้พิการประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มแรกนะครับกลุ่มเด็กแรกเกิด ศูนย์ถึงหก ปีนะครับจะได้รับเบี้ยก็คือหกร้อยบาทในวันที่ แปด เมษายนนะครับรวมทั้งเดือนเลยก็จะได้รับหกร้อยบาทนะครับส่วนเงินอื่นๆนะครับที่คาดว่าจะได้รับกลุ่มเด็กแรกเกิดนี้ไม่มีสิทธิ์นะครับไม่มีทั้งสองมาตรการเลยก็คือมาตรการเพิ่มกำลังซื้อของกลุ่มบัตรคนจนนะครับกับมาตรการเพิ่มกำลังซื้อของกลุ่มเปราะบางนะครับก็ไม่ได้เช่นกันกลุ่มนี้เรียกว่ารับแน่ๆนะครับคือหกร้อยบาทกลุ่มต่อมานะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยก็คือหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทในวันที่ แปด เมษายนนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเดือนเลยก็จะได้รับรวมก็คือหกร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับแต่มีข้อแม้นะครับสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปนี้นะครับ มีดอกจันด้วยก็คือท่านผู้สูงอายุนะครับเรียกว่าส่วนใหญ่เลยจะได้รับเงินสองร้อยบาทในวันที่หนึ่งเมษายนด้วยนะครับตามมาตรการเพิ่มกำลังซื้อในกลุ่มบัตรคนจนนะครับเรียกว่ามีหลายล้านคนนะครับที่จะได้รับตรงนี้ด้วยและก็ยังมีท่านผู้สูงอายุบางท่านนะครับก็มีเป็นล้านเช่นกันนะครับจะได้รับเงินในวันที่หนึ่งเมษายนสองร้อยบาทตามมาตรการเพิ่มกำลังซื้อในกลุ่มบัตรประชาชนหรือกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้สูงอายุนะครับได้รับสิทธิ์ตามมาตรการทั้งสองอันนี้นะครับก็จะได้รับเงินเพิ่มก็คือจะได้รับวันที่หนึ่งนะครับสองร้อยบาทแล้วก็จะได้รับวันปกติคือแปดเมษายนนะครับอีกหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดได้สองเด้งนะครับหกร้อยก็จะกลายเป็นแปดร้อยนะครับ หนึ่งพัน ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย ผมบอกได้เลยนะครับกลุ่มนี้เรียกว่าได้กันเกือบทุกคนนะครับสองร้อยบาทเนี่ยไม่มาตรการบนก็มาตรการล่างนี้นะครับมาถึงอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับกลุ่มนี้เรียกว่าได้เยอะที่สุดก็คือจะได้รับสองร้อยบาทนะครับแล้วก็แปดร้อยบาทแล้วก็สองร้อยบาทสองร้อยบาทนี้นะครับจะได้รับในวันที่หนึ่งเลยนี่นะครับตามมาตรการเพิ่มกำลังซื้อในกลุ่มบัตรคนจนนะครับก็จะได้รับสองร้อยบาททุกคนแล้วก็จะได้รับแปดร้อยบาทในวันที่แปดเมษายนอีกเรียกว่าทุกคนเช่นกันนะครับและก็จะมาได้อีกหนึ่งครั้งก็คือสองร้อยบาทในวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นรับเงินสามชุดก็คือจะได้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย บาทกลุ่มนี้เรียกว่าไม่ต้องลุ้นนะครับได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทแน่ๆทุกคนเลยกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับจะได้รับเบี้ยความพิการก็คือ หนึ่งพัน บาทนะครับจะได้รับในวันที่แปดเมษายนรวมทั้งเดือนก็คือจะได้ หนึ่งพัน บาทกลุ่มนี้ก็ไม่มีลุ้นเช่นกันนะครับตามสองมาตรการนี้ก็คือไม่มีสิทธิ์ได้ทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้แน่ๆเลยก็คือ หนึ่งพัน บาทไม่มากไปกว่านี้ไม่น้อยไปกว่านี้นะครับมาถึงท่านกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือท่านผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับกลุ่มนี้ก็คือจะได้เบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทนะครับเงินจะเข้าในวันที่ แปด เมษายนทั้งเดือนนะครับจะได้รับ แปดร้อย บาทแต่กลุ่มนี้นะครับมีเครื่องหมายดอกจันก็คือจะมีบางท่านนะครับเรียกว่าก็เยอะพอสมควรนะครับจะได้รับสิทธิ์ตามมาตรการเพิ่มกำลังซื้อในกลุ่มบัตรประชาชนนะครับโดยจะได้รับในวันที่หนึ่งเมษายนจำนวนสองร้อยบาทนะครับถ้าท่านเป็นกลุ่มเราชนะกลุ่มสี่นะครับหรือกลุ่มที่ใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนท่านก็จะได้รับเงินตามมาตรการนี้เรียกว่าได้ทุกคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่เป็นผู้พิการอายุ สิบแปด บวกนะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์ตามนี้ด้วยก็จะได้เพิ่มอีกสองร้อยบาทจากเดือนละแปดร้อยนะครับก็จะกลายเป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับส่วนมาตรการนี้ก็ไม่ต้องลุ้นนะครับไม่มีใครได้และนี่นะครับคือรายละเอียดโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สี่จำนวนสองร้อยบาทโครงการนี้นะครับกดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมไม่ได้สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนโดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือร้านธงฟ้าและค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สี่รอบเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะโอนให้เดือนละ สองร้อย บาทต่อคน ซึ่งเดือนนี้นะครับจะได้รับเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้ารัฐบาลไม่มีโปรโมชั่นต่อก็คือจบนะครับ แต่เชื่อว่าอาจจะมีการเว้นสักเดือนสองเดือนนะครับ เดี๋ยวรัฐบาลอาจจะนำกลับมาอีกนะครับ เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจมันแย่มากนะครับ ถ้ารัฐบาลไม่ช่วยชาวบ้านก็เดือดร้อนกันอย่างแน่นอนนะครับ และนี่ก็เป็นมาตรการพิเศษอีกหนึ่งมาตรการนะครับ ก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือที่เรียกว่ากลุ่มเปราะบางนะครับ หรือบางทีก็เรียกว่ากลุ่มบัตรประชาชนก็มีนะครับ อันนี้คือระยะที่สองนะครับ จะได้รับก็คือ สองร้อย บาทกดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมไม่ได้ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะกลุ่มสี่ ใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนได้แก่ ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนทำให้ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ ผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียน หรือเดินทางไปใช้จ่ายวงเงินที่ได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เป็นต้น โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือร้านธงฟ้า และค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สี่ รอบเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะโอนให้เดือนละ สองร้อย บาทต่อคน กลุ่มนี้นะครับที่รัฐบาลเรียกว่าผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ กลุ่มนี้ยอมรับนะครับน่าสงสารมาก ตอนนี้นะครับมีจำนวนคือ สองล้านสี่แสนคนนะครับ แต่กลุ่มนี้นะครับได้รับสิทธิ์แต่ไม่รู้ว่าตัวเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้มีผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์จริงๆก็คือครึ่งเดียวนะครับ คือประมาณหนึ่งล้านสองแสนคนนะครับ กลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็คือเข้าไม่ถึงระบบอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับก็เลยไม่ได้รู้ข้อมูลข่าวสาร กลุ่มนี้จะว่าไปแล้วนะครับ แย่ยิ่งกว่ากลุ่มบัตรคนจนอีกนะครับ กลุ่มบัตรคนจนนี้ยังเข้าถึงสิทธิ์นะครับ เรียกว่าใช้สิทธิ์กันแทบจะไม่มีใครไม่ใช้สิทธิ์เลยนะครับ แต่กลุ่มนี้คนละเรื่องเลยนะครับ ใช้สิทธิ์แค่ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดรู้จักบุคคลเหล่านี้นะครับ ก็ช่วยเตือนเขาด้วยนะครับ คือกลุ่มนี้นะครับเขาเคยได้รับสิทธิ์สมัยที่เข้าร่วมมาตรการเราชนะกลุ่มสี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นรัฐบาลก็จะมีการแจกมาตรการเพิ่มกำลังซื้อนี่นะครับ ให้มานี่คือครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วก็ให้นะครับ แต่ก็ไม่ใช้สิทธิ์กัน ใช้สิทธิ์กันแค่ครึ่งเดียวนะครับ มาครั้งนี้ก็อีกเช่นกันนะครับ รัฐบาลเติมเงินให้เดือนละสองร้อยก็ไม่เอาไปใช้กันนะครับ เพราะว่าไม่รู้ข้อมูลข่าวสารนั่นเองนะครับกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่เคยใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนนะครับ ถ้าใครเคยเข้าร่วมเราชนะแล้วใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนเนี่ย ตอนนี้บัตรประชาชนของท่านสามารถเอาไปรูดปื๊ดได้อีกนะครับ ก็คือ สองร้อย บาท เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่ดูข่าวผมอยู่นี้รีบๆเอาไปรูดได้เลยนะครับ ถ้าไม่ทันแล้วรัฐบาลก็จะดึงกลับนะครับ ถ้ารู้ตอนนี้อย่างน้อยท่านก็ยังเอาไปรูดได้เดือนเมษายนนะครับ